สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ <coughs> โลโลโล test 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 1 2 3 สวัสดีนะครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะ ประจำในวันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 นะครับนะ แรม 7 ค่ำเดือน 1 ปีขาน ในวันนี้สา <laughs> แหม ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ แต่สามารถทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะครับอาจารย์สามารถบอกได้ว่าทำได้ช่วงไหน อันเนี้ยแน่นอนเลยนะครับเลยเพราะว่าคำนวณมาแล้วแต่ละที่นะไม่ต้องห่วง โอเคนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนสำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดของผู้ที่ฝันในแรม7ค่ำความฝันในแรม7ค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายโดยรวดเร็ว เพราะฉะนั้นคุณฝันอะไรก็แล้วแต่โดยรวดเร็ว วันนี้14ใช่ไหม15 16เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดวงชะตาใครก็แล้วแต่เนี่ยนะ ถ้าคุณฝันตั้งแต่ช่วงประมาณ11 12นะ13 14ไปแล้วเนี่ยถ้าคุณสมมุติคุณฝันในช่วงนี้นะ โอ้โห แม่ สูงแม่นสูง <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะแหมภาวนาซะเหลือเกินนะอยากให้ถึงวันที่16เร็วๆจริงๆอาจารย์จะได้คันปากยิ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 กนะไม่ใช่กากเกินไม่ใช่นะ คันแหมอยากจะพูดเลขอะไรนะแหม มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะพูดอธิบายให้คุณรู้ว่า เลข ที่เห็นเนี่ย <laughs> มันคืออะไรนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะในต้องบอกเลยว่าเลข8เนี่ยมีโอกาสมานะแหมแต่ไม่อยากพูดบ่อยเดี๋ยวตัวเลขมันตกใจนะ เพราะฉะนั้นคุณรอฟังในคลิปดูดวงชะตารายวัน16ธันวาคมได้เลย นะครับแต่ให้คุณไปฟังในคลิปที่อาจารย์คำนวณก่อนนะ ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนะสาล้านล้าน นะครับ FC ของอาจารย์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนปีใหม่ ยังไงก่อนสิ้นปีเนี่ยคุณต้องรวยหรือมีโชคลาภเข้ามาให้คุณชื่นอกชื่นใจ เป็นจำนวนมากก่อน นะครับและอาจารย์ก็ได้บอกเลยนะย้ำเสมอพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ดีที่สุด นะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยบันทึกคลิป นะ วันนี้บันทึกวันที่8ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณมูให้เต็มที่ทั้ง12ราศีเลยนะครับให้คุณมูให้เต็มที่12ราศีสวดมนต์ให้เต็มเหนียว นะท่องจำไม่ครึ่งใจ นะครับทุกเวลานะให้นึกถึงทุกแล้วก็สวดในใจเรื่อยๆสวดไปสวดไปสวดไป โชคลาภคุณมาเต็มแน่ นะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย โอเคต่อมาเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้า ชุดใหม่ประจำในวัน อะไรนะวัน14วันพุธ <coughs> นะ มีสุขมาก สระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บ วันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีในดวงชะตานะครับนะ โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวต่อมาจะมาถึง เสียง นะครับเซียมซีก่อนเสียงเซียมซี ก็ต้องขอขอบคุณก่อนอันนี้ไม่ได้ ขอขอบคุณนะครับผู้ที่สนับสนุนรายการ สนับสนุนช่องรายการให้กับอาจารย์ นะครับท่านมหาเศรษฐีคุณน้อยแห่งสวีเดน สนับสนุนช่องรายการอาจารย์คุณน้อยแห่งสวีเดน นะครับก็ หลายตังค์ <laughs> แหมเขาไม่อยากให้พูดนะขอบคุณนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรวยให้มากยิ่งขึ้นเพราะดูตามดวงคุณรวยอยู่แล้วแหละ ก่อนสิ้นปีนี้ปีหน้าก็รวยทั้งปีครับ ชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแล้วดีแน่นอนนะของชาวราศีมีนเนี่ยก็ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับขอขอบคุณนะท่านมหาเศรษฐีคุณน้อยแห่งสวีเดนนะครับ โอเคนะสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะ67ไร่2งาน93ตารางวานะครับแล้วก็ที่ดิน9ไร่3งาน53ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ อันนี้ <coughs> ก็จะมาถึงเสี่ยงเซียมซี ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการนะบัดนี้เทินรวย ได้เซียมซีใบที่85นะครับ85 85ใช่ไหม แหม ไม่ <laughs> คุณต้องรวยแน่ๆนะแหมมันชัดมันชัดยิ่งกว่าชัดอีก นะช่วงชะตาของท่านในช่วงนี้จะได้ทั้งลาภยศเกียรติสรรเสริญเงินทอง มีความเจริญก้าวหน้า ชัดมาก ราศีพฤษภเมษมีนราศีพฤษภเมษมีนมีเลขอะไรเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน นะ แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จ นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรักความรักของคุณจะดำเนินไปได้ด้วยดีจะสมความปรารถนา มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายจะประสบความสำเร็จ นะครับ ราบรื่นมีผลกำไร ต่อมา การสมัครงานต้องรอคอยสักระยะหนึ่ง นะครับแล้วก็ในดวงชะตาจะได้งานทำตามที่ต้องการ พูดถึงคะแนนสอบของคุณดีมากคะแนนสอบดีมากนะ อันนี้มาพูดถึงดวงชะตาในด้านของสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้จะสามารถรักษาให้หายได้เป็นปกตินะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับอวัยวะภายในโดยเฉพาะบริเวณช่องท้องช่วงล่าง ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับนะแหม หลายคนนะบอกให้ตกใจ รูปปกของอาจารย์แหม <laughs> มันเป็นคำทำนายพยากรณ์อย่าตกใจ เก็บเป็นคำทำนายนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ทำนายพยากรณ์ดวงชะตา นะมานานแล้วพูดมานานแล้ว ทีมชาติที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2565 นี้นะ 2012 ก็คือทีมชาติฝรั่งเศสครับ แหมแม่นที่สุดใน3โลก นี่คือคำทำนายพยากรณ์แม่นมากแล้วจะบอกไว้ให้นะ มันแล้วแต่นะใครจะไปเชียร์ทีมไหนก็แล้วแต่นะแต่ว่า <laughs> ฝรั่งเศสครับ ชอบอะไรนะปอคอบบานะแล้วมันจะมีคน นักเตะที่ชอบเต้นท่า อะไรก็ไม่รู้อะตึงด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 ึง <laughs> สมัยก่อนนะ โอเคอันนี้ เดี๋ยว <coughs> ต่อมามาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับ เพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยปรากฏการณ์ผ่าดาว today เนี่ยนะ สีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูชมพูไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียว สีฟ้า นะ สีดำ สีส้มสีดีนะครับแต่แล้วก็ สีที่ดีสุดก็คือสีดำสีทองสำริดสีโกโก้รองลงมาก็ เหลืองก็ได้ฟ้าก็ได้นะครับ ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ ในดวงชะตา อันนี้นะเดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงนะครับ วันเกิดตามวันเกิดนะครับเพราะฉะนั้นดวงคนที่ไม่ดีก็คือคนเกิดวันอังคาร ดาวอังคารเป็นกาลีเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ไม่ดีการไปละเมิดสิทธิของคนอื่น นะครับนู่นนี่นั่นอุบัติเหตุสำคัญ เครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยต้องระมัดระวังไว้เลยในดวงชะตาของคุณ นะครับคนดีสู่คนเกิดพุธกลางคืนคนเกิดพุธกลางคืนถือว่าคุณจะมีโชคลาภในสิ่งต่างๆเกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆนู่นนี่นั่นดีในดวงชะตา นะครับต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์คุณอาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มาก หรือคุณกำลังคิด เรื่องใดสิ่งใดอยู่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณก็ได้ส่วนตัวนู่นนี่นั่นนะครับ ต่อมาคนเกิดในวัน จันทร์ คุณได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาธุรกรรมนะครับ นิติกรรมสัญญาต่างๆเนี่ยนะก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะในดวงชะตาคุณเนี่ย ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ นะให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิเกี่ยวข้องกับปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ นะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ สายตาสั้นเนี่ยนะต้องมอง ไกลๆนะ <laughs> ยังไม่แก่เว้ยยังไม่แก่เว้ย นะ อันนี้ เดี๋ยวก่อน ต่อมาคนเกิดวันพฤหัส คุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ คนเกิดวันศุกร์มีเงินมีทองดีนะครับในดวงชะตา นะอันนี้เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับในวันนี้ก็ ไม่ได้มี ปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย นะครับพฤหัสบดียังติดพิษนาคอยู่นะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่โดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบ เข้าไว้ดีที่สุดนะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณลองฟัง ข่าวสารบ้านเมืองได้เลย นะครับก่อน22เนี่ยนะ คุณจะได้ข่าวใหญ่ ในเรื่องของการบ้านการเมืองการทุจริตทุนจีนสีเทานู่นนี่นั่นเนี่ย แหมคุณรอติดตามได้เลยนะ โอเค ต่อมานะครับ มาพูดถึงตามลัคนาราศี เริ่มต้นชาวราศีเมษชาวราศีเมษนะครับดาวการงานในวันนี้ก็ยังเป็นเกษตรอยู่ นะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนู่นนี่นั่นแต่คุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาในดวงชะตา นะครับก็ระวังในเรื่องของเรื่องเสียเงินเสียทองอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ย ดาวประจำตัวนะครับดาวศุกร์เนี่ยก็อยู่มรณะ นะครับคุณก็จะเป็นอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนู่นนี่นั่นระวังในด้านของสุขภาพต่างๆนะครับพยายามสวดมนต์พระเข้าไว้ดีที่สุด ส่วนด้านการเงินการทองของคุณเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพุธก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง นะแต่ด้านความรักก็ไม่ค่อยดีระวังอุบัติเหตุนะครับ ความรักอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยพุธก็อยู่ในภพปัตตนิ นะครับเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนดีในดวงชะตาคุณมีโอกาสที่จะมีความสุข หยิบจับอะไรก็มีโอกาสเป็นเงินเป็นทอง นะครับจะมีความมั่นคงส่วนด้านการเงินจะมีเกณฑ์การรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆนู่นนี่นั่น นะครับให้ระวังในเรื่องอุบัติเหตุอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะการงานดีความรักก็ดี ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพการเงินทำให้คุณเป็นคนที่ไขว่คว้าหาเงินหาทองเก่ง นู่นนี่นั่น นะครับแล้วก็จะรับการช่วยเหลือจากผู้หญิงด้วย นะมีคนช่วยคุณ แล้วก็ในด้านของ ดาวการเงินคุณเนี่ยก็อยู่ปุตตะ นะครับอาจจะเหนื่อยนะเรื่องเงินเรื่องทองก็ต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จในด้านของความรักเนี่ยนะครับถ้าคู่ครองคุณเนี่ยคบกันมานานแล้ว ถูกอัธยาศัยกันดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับก็ถือว่าดีในดวงชะตาเข้าใจมีเหตุมีผลกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยการงานของคุณศุกร์อยู่ปุตตะ ถือว่าดีจะประสบผลความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงแต่การงานในช่วงนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มากนะครับส่วนด้านการเงินของคุณเนี่ยพุธก็มีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ ด้วยเช่นกัน นะ ดวงคุณก็ต้องให้ระวังอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นจากงานด้วยนะครับต่างๆนะต้องระวังนะ ความรักเหรอความรักเป็นไงบ้างก็จะมีโชคลาภเข้ามา ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ภพพันธุ นะครับการงานในวันนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์การติดต่อเจรจาก็จะประสบผลความสำเร็จดาวการเงินก็ดีมีเงินมีทองเข้ามาในบ้านของคุณ นะครับส่วนดาวความรักดีนะครับผู้ใหญ่ก็ดีในดวงชะตา แต่ให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับในสังคมทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ และคุณจะได้ลาภจากงานในดวงชะตาของคุณ นะครับได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีตุลลุยไปเลยประสบผลความสำเร็จในทุกเรื่อง นะครับด้วยคุณงามความดีไม่ว่าสิ่งใดงานที่คุณติดต่อสื่อสารโน่นนี่นั่นการเงิน นะครับถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในศีลในธรรมรักษาสัจจะรักษาคำพูด นะไม่โกงใครเนี่ยคุณดีอยู่แล้วสมหวังจะได้เงินได้ทองประสบผลความสำเร็จ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานวันนี้นะครับอาจจะเหนื่อยต้องอดทนนะ แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้แต่ดาวประจำตัวคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับอารมณ์และความรู้สึกต้องใจเย็น นะในด้านของการเงินของคุณเนี่ยดาวพฤหัสบดีในวันนี้ดี นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ไปดูมันบันทึกไหมอ๋อโอเคบันทึก แหม นะชาวราศีธนูเนี่ยนะครับมีความสุขโอ้โหดีมากเลย เงินเข้าครับมีการพูดคุยครับดีมากเลย แหม การเงินเป็นไงบ้างเป็นอย่างไรบ้างการเงินจะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆ นะครับไม่ควรใช้อารมณ์นะต่อมา ชาวลัคนาราศีมังกร มังกรเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ย อิทธิพลดาว การงานอยู่วินาศระวังความเสียหายอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีรายจ่ายมีเรื่องเสียทรัพย์ นะครับในดวงชะตาต้องระวัง ด้านการเงิน การเงินจะมีเงินเข้าบ้านดีในดวงชะตา ให้คุณระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือบริวารนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตในด้านของการงานเนี่ยอังคารวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ระวังการงานมีปัญหามีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นญาติพี่น้องมักจะเอารัดเอาเปรียบด้วยเช่นกัน ในด้านของความรักของคุณเนี่ยนะครับคู่ครองก็ช่วยเหลือในด้านของการงานได้ในระดับหนึ่ง นะ การเงินได้เงินนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนวันนี้รวย รวยพอนะรวยอีก <laughs> รวยมากยิ่งขึ้นไปอีก ในดวงชะตาคุณก็ระวังอุบัติเหตุนิดนึงไม่ควรใช้อารมณ์ นะครับในด้านของความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้ว12ราศี นะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาของคุณ ในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> จุ๊บใบที่หนึ่งนะครับ <coughs> จุ๊บใบที่สอง จุ๊บใบที่สาม โอเค5ราศีวิเริ่มเจ๊งหัวสาสี่โง่ฉิกป่วยเกาจักนะใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปะ8ถ้วย นะครับดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะบางคนอาจจะเดินทางไกลติดต่องานทางไกลบางคนก็ต้องก็ชอบรักความสงบ ส่วนการเงินยังมีพอใช้อยู่นะครับความรักมีเรื่องผิดหวังพลัดพราก ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2คุณได้ครับ เด็กถือเหรียญนะครับถือว่าคุณจะมีโชคลาภลอยเล็กๆน้อยๆเข้ามานะส่วนด้านการงานเนี่ยคุณมีอารมณ์รู้สึกเบื่องาน นะครับหรือถ้าคุณกำลังหางานทำอยู่เนี่ยคุณจะได้งานทำในเวลาที่ไม่นานนัก ส่วนความรักของคุณเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยพัฒนาเป็นแฟนนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่3ที่คุณได้ครับ ราชินีถือดาบ นะคือดวงชะตาของคุณในด้านของการงานเนี่ยคุณเป็นคนที่กล้าในการตัดสินใจนะครับคุณอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงด้านการงานส่วนการเงินอาจจะติดขัดอยู่บ้าง นะครับส่วนความรักไม่ดีนะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเลิกราหย่าร้างกันก็ได้มีปัญหาทะเลาะกัน นะครับ โอเคครบ12ราศีถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ